แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สนามบินดอนเมืองแล้ว จะไปไหนกันจ้า คุณผู้ชายไม่สนใจเลยกำลังหาของอยู่
หา power bank ชาร์จแบตก่อน
<laughs> ก็วันนี้จะเดินทางไปญี่ปุ่นแล้วนะคะ
แบต
เป็นญี่ปุ่นครั้งที่สองนะคะ ที่เราไปกันเราไปกันในตอนที่หน้าหนาวมากๆๆหลายๆอย่างน่าจะสนุกแล้วก็สวยงามนะคะ ก็เดี๋ยว ทานอะไรก่อนขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้วจะขึ้นเครื่องไปเจออีกทีหนึ่งที่ญี่ปุ่นเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ <laughs> ก็คือ เปิดที่สนามบิน แล้วก็วาร์ปมาถึงที่พักเลยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลใช้เวลาประมาณ หนึ่งวันอะเกือบวันหนึ่งได้
การเดินทางของเรารอบนี้นะคะ เราลงที่สนามบินนาริตา พอถึงแล้วนะคะ เราก็ตรงไปซื้อตั๋วสกายไลเนอร์เพื่อนั่งไปที่เคเซอุเอโนะ station เดินเท้าจากเคเซอุเอโนะ station ไปที่สถานีอุเอโนะเพื่อขึ้นชินคันเซ็นตรงไปที่สถานีโจโมโคเอ็นค่ะ เมื่อเราถึงสถานีโจโมโคเอ็นแล้วนะคะ ก็จะมีรถ shuttle bus ที่เราจองไว้จอดรออยู่ เราก็เดินไปขึ้นรถ shuttle bus แล้วก็ไปที่โรงแรมได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วเรียบร้อยนะคะ ชื่อว่า อะไรนะ คิรากาวะ Onsen ใช่ปะไม่ใช่เหรอ มันต้องต้องอีกนิดนึงอะคนที่นี่คือคิอะมีคิไหม โฉมหน้าคนใจร้ายคือคนนี้นะคะ เขาไม่ยอมบอกนะคะ เราเปิดในโทรศัพท์ก็ได้ว่าโถเออทำไมจะต้องยืดเยื้อยาวนานขนาดนี้ไม่เข้าใจ
แกได้จำได้ไง แกไม่ไม่ไม่สนใจอ่ะไม่สนใจอ่ะมันชื่ออะไร
การสนใจแต่ตอนนี้
ไม่จริง
ตอนนี้การอย่าเสียงดัง ตอนนี้การโดนอากาศหนาวทำร้ายนะคะ
อ่อนแออะ
<laughs> แย่เลยทุกคนตอนนี้อากาศอะลบลบสององศาแล้ว แล้วคือที่เนี่ยเขาอะบอกว่าให้ใส่ชุดยูกะตะเว้ยแบบให้ใส่ชุดยูกะตะเดินอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งยูกะตะมัน มันไม่ทำให้หายหนาวอะมันหนาวอะทาทาคารากาวะ ใช่ไหม ใช่จ้า เพราะเรามีแผนการท่องเที่ยวที่เขาทำมานะคะ ที่นี่คือ TakaragawaOnsen ค่ะ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาด้วยแล้วก็คือเดี้ยงไปเลยนะคะ รู้สึกเหมือนแบบเส้นเลือดในสมองจะแตกอะ่ะ มันหนาวมาก ตอนนี้ก็รอเวลาเพื่อจะไปทานอาหารเย็นกัน แล้วก็ทานอาหารเย็นเสร็จปุ๊บ ก็จะไปลง Onsen ไปแช่ Onsen กัน แช่รอบดึกเลยเพราะว่า อ่าที่เนี่ย Onsen เขาปิด เออเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปกี่โมงก็ได้สำหรับคนที่เข้าพักอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงให้ฟังนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรพิเศษแล้วก็น่าสนใจบ้างค่ะ ความพิเศษของที่นี่นะคะ ก็อันดับแรกก็คือมี Onsen ให้เราลงไปแช่นะ กับอากาศหนาวๆหิมะขาวโพลนรอบกายนะคะ ตรง Onsen เขาไม่ให้เราถ่ายนะ ก็คงไม่ได้ถ่ายอะไรเก็บมาให้ดูนะคะ แต่ว่าสวย บรรยากาศดีค่ะแต่ดีกว่านี้นิดนึง ถ้ามันหนาวน้อยกว่านี้นิดนึงนะสำหรับเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะเขาจะช็อกนะคะ ก็คือห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำรวมค่ะ เพราะในห้องนอนเราอ่ะมันไม่มีห้องน้ำเราก็ต้องไปอาบน้ำรวม โอเคแหละมันแยกชายหญิง แต่ว่าห้องน้ำรวมที่เขาบอกว่าต้องแก้ผ้าค่ะทุกคน คือมันต้องแก้ผ้าเข้าไปอาบอ่ะ เป็นเหมือนแบบเป็นธรรมเนียมเขาอะไรอย่างเงี้ย ห้ามใส่อะไร ถึงแม้จะแยกชายหญิงก็ตาม แต่เราก็มีความเขินอายประมาณนึง ยังคงทำใจอยู่ว่าจะไปอาบน้ำยังไงดีนะ ถ้าแบบมีคนอาบอยู่ตรงนั้นด้วยแบบหลายคนอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเขินอะหลักๆ แล้วก็เนี่ยประมาณนี้แหละค่ะ เราจะลองไปกินอาหารดูว่าแบบอาหารเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมน่าสนใจไหมเราไปเจอกันที่มื้ออาหารเย็นเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปทานอาหารเย็นนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน บางคนเขาก็บอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์บางคนเขาบอกเป็นคอร์สนะคะ
จองมาจนลืมไปแล้ว
นี่เพื่อน <laughs> นี่จองข้ามปีเลยนะ เรามีเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าจะมาทานข้าวก่อนแล้วค่อยไปแช่ออนเซ็น แต่คิดว่าถ้าดึกมากๆเนี่ยร่างกายจะไม่ไหวก็เลยแอบไปแช่ออนเซ็นมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาทานข้าวกันเนี่ยแหละค่ะพอเรามาถึงห้องอาหารนะคะ ก็จะมีคนยืนรอต้อนรับ แล้วก็พาเราไปนั่งโต๊ะที่จองไว้ ได้โต๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไลน์บุฟเฟ่กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยทุกคนอย่างที่เราบอกไว้ที่ต้นคลิปนะคะ ว่าอยู่ที่เนี่ยทุกคนจะต้องใส่ชุดยูกาตะ แล้วทุกคนอ่ะก็ใส่จริงๆ น่ารักมาก มันยิ่งตอกย้ำนะคะว่าเรามาถึงญี่ปุ่นแล้วแน่นอน แน่ๆ <laughs> มาดูบุฟเฟ่กันต่อค่ะอันนี้ก็เป็นอาหารนะคะ มีหลากหลายประเภทเหมือนกันนะ ทั้งแบบต้มผัดแกงทอด ทำไปทำมาเนี่ยเหมือนจะมีหลายชาติด้วยนะทุกคน ไม่ได้มีแค่อาหารญี่ปุ่นอย่างเดียว ของหวานก็มีให้พร้อมเลยค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากบุฟเฟ่ต์แล้วเนี่ย แต่ละห้องแต่ละโต๊ะนะคะ ก็จะมีเซตที่เขาจัดไว้ให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเซตอาหารที่เขาจัดไว้ให้ที่โต๊ะเนี่ยคืออะไร นี่เลยค่ะ ในหนึ่งคนเนี่ยจะได้แบบเป็นหนึ่งเซตที่มีสองหม้อแบบนี้นะคะ มีความเป็นนาเบะกับผัดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะทุกคน มันคือไก่ผัดกับหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็มีเลมอนโปะข้างบนนะคะ หอมมาก เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ก็ถ้าอันไหนอร่อยเนี่ยก็ดู react เอาแล้วกันนะคะทุกคน ถ้า react แรงหน่อยนี่ก็อร่อยมาก ถ้า react ไม่แรงมากก็อร่อยประมาณนึง ระหว่างที่เราทานอยู่เนี่ย คิดว่าเขาน่าจะแอบมาปูที่นอนให้เราที่ห้องนอนแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าที่นอนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
เออแล้วก็เป็นไปตามคาดนะคะว่าเขามาปูที่นอนให้จริงๆด้วย ตอนแรกเราก็นึกว่าแบบเราจะเต็มพื้นที่เลยเนาะ ก็ไม่เต็มขนาดนั้นนะ
แล้วนอนสองคนไงห้องนี้มันนอนได้สี่คน
อ๋อ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะพาเยี่ยมชมห้อง <laughs> เพื่อก็ประมาณนี้ค่ะ มีทีวี มีฮีเตอร์ อะไรอย่างนี้
หลังประตูบานพับทางด้านนู้นนะคะ ก็จะมีห้องอีกห้องหนึ่งด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพาไปดูห้องนั้นกันนะ สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน มีเรื่องจะสารภาพว่าทางเราเนี่ยถ่ายมาแค่วิว ไม่ได้ถ่ายห้องตรงนี้ไว้ ก็เลยเอารูปมาฝากแทนแล้วกันนะคะ พื้นที่ห้องตรงนี้นะคะ ไม่ใหญ่มาก ก็จะมีเป็นอ่างล้างหน้าไว้ให้สำหรับล้างหน้าแปรงฟัน มีราวแขวนผ้าแล้วก็มีโต๊ะไว้ให้เรานั่งจิบชาร้อนๆ ชมบรรยากาศรอบห้องค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า วันนี้เรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากันนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เช้านี้ก็จะเป็นเช้าที่เร่งรีบนิดนึง เพราะว่าที่นี่เขาเช็คเอาท์ไวมากนะ เช็คเอาท์เก้าโมง เราต้องเช้าขนาดไหนอะเราต้องตื่นเช้าขนาดไหน รีบไปกินข้าวขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอาหารเช้ามีอะไรบ้าง
อาหารเช้าก็เป็นบุฟเฟ่ต์อีกเช่นกันค่ะ มีให้เราเลือกหลากหลายเลยนะคะ มีอาหารญี่ปุ่นไปจนถึงอาหารเช้าแบบฝรั่ง แล้วก็ข้าวต้มค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวเช้าก่อนนะคะ แล้วจะพาทุกคนไปเดินเล่นรอบๆโรงแรมก่อนที่เราจะเดินทางต่อกัน แอบบอกว่าตอนที่เรากำลังกินอาหารเช้ากันอยู่เนี่ย หิมะเริ่มตกแล้วค่ะ นี่จะเป็นการได้สัมผัสหิมะครั้งแรกในชีวิตของเราเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก
ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม แต่ตอนนี้หิมะตกแล้วค่ะ
นี่จะเป็นหิมะแรกที่อยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคนที่พามาด้วยนะคะ คนที่นั่งบ่นเราเมื่อต้นคลิปอะค่ะทุกคน <laughs> และตรงนั้นก็คือห้องที่ดีที่สุด แล้วก็วิวสวยที่สุด หมายเลขห้อง สามสองสาม แล้วก็ใช่ค่ะ มันคือห้องที่เรานอนนั่นเอง
เดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะคะ เอ้ยยังไม่กลับ เดี๋ยวเราจะต้องเช็คเอาท์จากที่พักแล้วก็ไปที่กาล่ายูซาวะต่อนะคะ เดี๋ยวไปต่อที่กาล่ายูซาวะเลยแล้วกัน โอเค ออกจากที่พักแล้วก็มาอยู่ที่สถานีแล้วนะคะ ขึ้น shuttle bus จากที่พักนะคะ เขามีบริการแล้วก็เขาก็จะมาส่งไว้ที่สถานี สถานีคืออันนี้ คือสถานีชื่ออะไรกัน แม่จำชื่อไม่ได้อะชื่อมันยาวอะ
นู่นอ่านเอาเองเลย
โจโมโคเอ็นใช่ปะทีเนี้ยเราจะมีเวลาเหลือประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็เนี่ยออกมาถ่ายรูปเล่นแล้วแต่แบบมันหนาวมากเลยอะเดี๋ยวว่าจะไปหาร้านอะไรสักร้านหนึ่งนั่งนะคะ เพราะจริงๆสถานีเขาก็มีที่นั่งนะ แต่ว่ามันร้อนอะงงปะออกมาข้างนอกหนาวมาก แต่พอเข้าไปนั่งข้างในมันก็ร้อนนะ ไปหาอะไรกินดีกว่า มาเดินเที่ยวด้วย น่าจะเป็นร้านราเมงใช่ปะ
ใช่
เป็นร้านราเมงนะคะ เดินจากสถานีประมาณสองนาที
ราเมงไรโซบะ
เอาร้านโซบะร้านโซบะ โอเคถึงแล้ว เออใกล้จริง โอเคครับ ร้านยังไม่เปิด ร้านเปิดสิบเอ็ดโมง
แหล่งชุมชนไม่ไหว
ก็เอาเป็นว่าเราจะไม่ได้กินโซบะกันในตอนนี้นะ
ก็ร้านใน station แหละที่
อืมเดี๋ยวอาจจะไปดูร้านใน station อีกทีหนึ่ง ระหว่างที่เราจะไปเดินกินโซ เอ้ย ไปยืนกินโซบะใน station กลัวมันจะพูดเสียงดังไม่ได้นะ เพราะข้างในนั้นเขาเงียบกันหมดเลย เราก็จะมาเล่าเรื่อง Onsen ให้ฟังก่อน ใช่ไหม
จ้า
<laughs> ช่วยเล่าหน่อยนะ เมื่อวานอะเมื่อวานที่เราที่เราบ่นว่าแบบเอ้ยยูกาตะ มันจะอุ่นเหรอวะอะไรเงี้ยกับลบสองลบสามองศาอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็คือได้ข้อสรุปว่าถ้าคุณไป Onsen นะคะ คุณจะต้องไปลง Onsen ก่อน อย่ารอเวลาเฮ้ยเฮ้ยลิ้นแข็งอะอย่ารอเวลานะ เพราะว่าการไปลง Onsen นะคะ จะทำให้ร่างกายเราเนี่ย ปรับสภาพแล้วก็อุ่นมากยิ่งขึ้น ตอนไปลง Onsen ตอนแรกคือแบบน้ำร้อนอะแต่พอลงไปปุ๊บเท่านั้นแหละ โอ้โห คือความดี คือดีงาม คืออุ่น เพราะว่าข้างบนมันอากาศติดลบใช่ป่ะทุกคน แล้วแบบพอมันไปลง Onsen อะเออ มันพอดี แล้วพอขึ้นมาปุ๊บความหนาวที่เรารู้สึกว่ามันหนาวสั่นหนาวไม่ไหวแล้วอะมันก็ดีขึ้น พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปอาบน้ำไปอาบน้ำห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมอะที่แบบต้องแก้ผ้าหมดทุกคนเลยเงี้ย ก็ตื่นเต้นดี แต่โชคดีของเราตอนที่เราไปอาบน้ำอะมันแบบมีคนอาบอยู่แค่คนเดียวก็คือเป็นคุณป้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเขินน้อยหน่อย feel อาบน้ำกับแม่ <laughs> ป้าเขาก็จะเสร็จก่อนแล้วเขาออกไปก่อนก็เหลือเราอยู่คนเดียวก็อะโอเค พอพอได้อยู่ เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวใช่ไหม
ใช่
ไปกินข้าวเย็น ข้อสรุปก็คือของในร้านบุฟเฟ่อะอร่อยกว่าของบนโต๊ะอะเราหลับกันตั้งแต่ประมาณแบบสองสองทุ่มได้
มีอะไรอร่อยมันก็ไม่บอกเขามั้งแกก็บอกอร่อยอร่อยอย่างเดียว
มันโดยรวมมากกว่ามันไม่มีอะไรที่มันเป็น the best ไง ถ้ามีอะไรที่เป็น the best เราก็จะแบบบอก
ไฮไลท์ไม่อยู่ที่อาหารไง
ใช่เพราะไฮไลท์มันที่
มันก็ส่วนประกอบ
Onsen ทุกทุกคนต้องมานะ
อืม
Onsen อ่ะจริงๆผ้าห่มอุ่น อ่ะอันเนี้ยไฮไลท์
ต้องอุ่นอยู่แล้วล่ะถ้าไม่อุ่นนอนไม่ได้
<laughs> นอนแล้วร้อนอ่ะแบบอยู่ในแล้วร้อนเฉย
ยังไม่ถึงเวลาได้ยินเสียงรถไฟแล้วหลอนตลอดเมื่อวานเกือบไม่ทันรถไฟ
<laughs> เมื่อวานอะเอาจริงๆที่เราข้ามช็อตตั้งแต่สนามบินจนแบบมามาถ่ายที่ Onsen เลยทีเดียวคือ ทุกอย่างรีบเร่งรีบไปหมด ไปถึงก่อนจะมาถึงเนี่ยคือเกือบขึ้นชินคันเซ็นโฮเกมันหนาวอะพูดไม่ค่อยได้ปากแข็งว่ะ
อ่ะเลิกพูดเลิกถ่าย
<laughs> ไม่ใช่
อ่ะเฮียหนาวอ่ะ
คือแบบวิ่งขึ้นชินคันเซ็นคือแบบนาทีเดียวจริงๆอะนาทีสุดท้ายแบบสุดท้ายจริง ๆ เลยอะ
ลงไปถึงบันไดรถไฟมาจอดพอดี
เออเหนื่อยมากสรุปแล้วโดยรวมก็คือ
อย่างนั้นนัด
Onsen ดีนะคะ ถ้ามาก็ต้องมาก็ต้องลง Onsen แค่นั้นเลย มันดีมากอะมันเป็น feel ที่แบบ ถ้าไม่มาสัมผัสเองจะไม่รู้เลยว่าแบบว่า feel ไหน
มันมีสามบ่อ Onsen บ่อรวมมีสามบ่อ
มันเป็นความรู้สึกที่แบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะเออบอกไม่ได้อ๋อ Onsen ที่นี่ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องแก้ผ้าลงไปนะคะ ผู้หญิงเขาก็จะอนุญาตให้ใส่เป็นแบบเป็นกระโจมอกอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายเขาก็จะมีผ้าปิดให้แล้วก็จะสบายใจยิ่งขึ้น ตอนที่เวลาลง Onsen นะ ต่อไปวันนี้ไอ้ที่เรารอรถไฟกันอยู่เนี่ย เรากำลังจะไปที่กาลายูซาวะนะคะ สถานที่ยอดฮิตในหน้าหนาวที่คนเขาไปกันนะคะ หลายๆคนก็อาจจะแบบไปเล่นสกีไปอะไรอย่างนี้ แต่เราก็ไปเก็บบรรยากาศและการไปเจอหิมะขาวๆ เดี๋ยวไปขึ้นชินคันเซ็นแล้วก็เจอกันที่กาลายูซาวะค่ะ กาลายูซาวะ